รอยยิ้มประสานเสียงปรบมือต้อนรับ ศิลปินหมอลำเน็ตไอดอล จากเมืองดอกคูณเสียงแคน แอนอรดี
แอนอรดี นามนี้ลูกเมืองขอนแก่นผู้สาวจากเมืองหมอแค่ ดินแดนพระเจ้าใหญ่สำสูง เดินตามความฝันจากบ้านวันนั้นด้วยใจมา ขอพรผู้ใหญ่สำสูงโปรดเมตตา ให้ลา แน่เด้อ
เยอะ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงคนยากจน
ไม่ใช่คลิปเหรอ ไม่ใช่คลิปเหรอ โอ้สุดยอดเลยกล้องอ่ะ กล้องชัดมากเลยอ่ะ
โอกาสที่ ผู้มีพระคุณทุกท่านหนูยังจดจำแต่เป็นประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืม ผู้ใจ
คนเยอะอยู่นะ
เสียงใจแค่อ่อนเอาเสียงลำอ่อนขอพรหน่อยพระเจ้าใหญ่เรื่องของไม่แม่น้ำทรงโลกน้องใครอยู่นะผู้ใดมองงานขอให้ได้รักช่วยชุบชีวิตแอนอรดีไม่ลืมนะคุณขอแฟนอย่าลืมแด อย่าลืม สวัสดีค่ะแอนอรดีค่ะ เกือบจะไม่ได้เห็นหน้ากันแล้วไหมล่ะ ทีแรกก็ไม่มีวี่แววว่าจะตกเลย
จริงครับ
เมื่อกี้มาถึงงานแล้วฝนตกแรงมาก แต่จริงๆเมื่อกี้มีโอกาสไป งานของพี่ป้อพี่เป้มาที่นั่นฝนตกแรงมากนะคะแต่ว่าโทรเช็คตลอดว่าที่นี่ไม่มีฝนเราก็โล่งใจยังไงก็จะต้องได้เจอกันเพราะว่าทีมงานก็รายงานตลอดว่าคนเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนยังอยู่แล้วก็ให้กำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า แต่ งาน ปทุมเฟสติวัล 2023 ตลาดย้อนยุคมหาสนุกค่ะในค่ำคืนนี้นะคะ ขอบคุณงานของวันนี้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในงานของวันนี้ แล้วก็ขอบคุณเสียหนึ่งเจ๊ตุ๊กตา แล้วก็พี่นิดด้วยที่ให้โอกาสกับแอนอรดี ที่สำคัญขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจในมือนี้นะจ๊ะ
จริง ยังไม่เคยโกหก
หาลังเข่าบูดอยู่แต่ว่ามันหนาหนาวแล้วลงหมดแล้ว พุงกับบ่มีมานี่โอ้
ปกติหนาคนนี่จะเอาไว้ทั้งรถตลอด
ย อีดี ใครอยู่มาเริ่มใส่กางเกงนะ
โอ้ย
ไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมพูดในนี้
อันนี้ขอร้องเถอะอย่าลืมได้ไหม นะ
ว่าไปทั่วนะ
ไม่อย่างนะ
มันเป็นประโยคอย่างนี้ คนขอนแก่น คนขอนแก่นเอียงก่อน บ่แมนคนที่เจ้าว่าประโยคแรกเนี่ย คนขอนแก่นนำใจงามที่สุด ยกเว้นอำเภอภูเวียง
เอาผู้วางสั่น
อ๋อ แสดงว่าเจ้าอกหักเตะ ผู้สาวอำเภอภูเวียงถิ่มเจ้าเตะ เป็นยัง เขาเอาผัวไหม
จบ ตอนนั้น
คนเรามันมี ไม่จากเป็นก็จากตายนะคะเอาจริงเลยชีวิตคนเราเนี่ยต้องเข้าใจเลยนะถ้าลังคนเบิดบุญเบิดวาสนาต่อกันนี่คือแยกกันไปแยกข้างกันไปได้ไอ้
แมนครับ
พี่เหลีย ไฟกระจำมาจากหนังสือคือกันน่ะล่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะตอนนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเรา ได้หรือว่าเราคบกับคนนี้อยู่ก็ต้องทำให้มันเต็มที่ใช่ไหมคะ
แมนครับผม
ต้องเต็มที่ต้องซื่อสัตย์ ต้องรักจริงรักเดียวใจเดียวขอเสียงคนรักผัวเขานะ ยังสั่นตัวบอกมาขั้นขาดครับ
เปิดมาบักเงา
บอกว่าให้รักเดียวใจเดียวมักผัวเขาจะได้จะกีดถึงโลด
เออ
เอาสิพ่อใหญ่ขอใจเบอร์โทรเจ้าโทรไปหาข่อยเลิกงาน เจ้าอย่าเพิ่งบอกนะข่อยตอนนี้เดี๋ยวข่อยร้องเพลงให้เพิ่นฟังก่อน
สิทธิพิเศษเลย
แมนไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้มาพร้อมกับอรดีแบนด์